อ่า
อื ม
อ่าเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห
โอ้
ร้าน
อร่อยครับ
ตายแล้ว
ที่ผมพามา
หุย
อร่อยครับผม
บรรยากาศสุดยอด
บรรยากาศสิครับ
วิวดีม
บรรยากาศ
ชอบ
าก
อร่อยครับ
มาก
บรรยากาศอร่อย
บรรยากาศอร่อย
หอยบรรยากาศสวยครับผมโอ้แต่ชาก็อร่อยครับ
ครับ เฮ้ยชอบมากครับเห็นทั้งอ่าวพัทยาเลยเนอะ
ใช่เห็นทั้งเมืองพัทยาเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราพวกเรา
ครับ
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 รู้สึกอะไรแปลกๆป่ะ
ทำไมล่ะครับ
รู้สึกมีพูดจิ๋ว
มีคนเพิ่มมาคนนึงมีจิ๋วจิ๋วเพิ่มมา
พูดจิ๋ว
หุ้ย
น่ารักจังเลยอ่ะ
ยังไงอะลูกสาว
ชื่ออะไรคะ
ลูกสาว
ลูกสาวครับ
น้องอะไรคะ
อะไรนะคะ
ชื่อนะคะ
ชื่อน้องนะคะ
ใช่ละค่ะชื่อนะคะชื่ออะไรนะคะ
ชื่อนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะชื่อนะคะชื่ออะไรนะคะ
ก็ชื่อก็ชื่อว่านะคะนั่นแหละค่ะ
อย่างนี้ถ้าบอกว่าอ๋อชื่อนะคะนะคะ
แล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่านะคะล่ะคะ
อืม
รู้สึกว่าคำว่านะคะมันเป็นคำสุภาพค่ะ แล้วก็แบบ
เออ
ถ้าถ้าเกิดว่าลูกสาวแล้วแบบชื่อนี้แล้วรู้สึกว่ามีแต่คนแบบว่าพูดแบบนะคะมันก็จะเป็นคำที่ไพเราะอะไร
น่ารักเนาะ
เหมือนนำพาให้เขาไปสู่ความเรียบร้อยลูกสาวอะเนอะน่ารักน่า
เออ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้ามีลูกชายคนก็ชื่อนะครับ
รัก
นะครับ
ท้ากับครับ
หล่อไปไหม
แล้วใครเป็นคนเลี้ยงเป็นหลักคะเนี่ย
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอิร์นค่ะเลี้ยงเองใช่ค่ะ
เอิญเอิญเป็นคนเลี้ยงเองมิ
อ่ะแล้วเวลาเอิญไปทำงานทำไงอ่ะ
เออ
ก็อาจจะแบบว่าฝากคุณพ่อไว้อาจจะสลับเวลากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูว่า
อ๋อ
ใครว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และส่วนหนึ่งเราก็มี
แล้วก็มีแบบคุณย่า
คุณย่าคุณยายแล้วก็พี่เลี้ยง
อ่
ใช่ค่ะ
อ๋อก็มีวนๆกันมา
าอย่างนี้ค่อยเบาเบาแรง
ใช่ค่ะ
แต่
ครับ
บ้างเนาะ
เท่าที่มีน้องนะคะวันนี้ทั้งวันเนี่ย
ฮะ
เหมือนนะคะไม่มายังไม่เห็นเขาร้องเลยอ่ะ
ยังไม่มีร้องไห้ใช่
ก็ดีนะ
โอ้
ปกติ
เออ
เขาไม่เป็นเด็กโยเย
ร้องไห้งอแงไหมฮะ
ปกติไม่ค่อยงอแงค่ะ
อ่า
จะเป็นเด็กค่อนข้างเลี้ยงง่ายแล้วก็เรียบร้อย
ครับ อายุกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้กำลังจะสิบเดือนแล้ว
แล้วนอนก็เรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า sleep through the night คือนอน
นอนทั้งคืนตลอดคืนค่ะ
นอนทั้งคืนแล้วใช่ไหม
โหดีเนาะ
ตื่นเช้าแล้วโอ้
ใช่
ดีจังเลยอ่ะ
สบายคุณเลี้ยงง่าย
อย่างนี้เรียกว่าดีใช่ไหมอุ้ยจะกินโกโก้อะ
แต่งงานมากี่ปีแล้วครับกว่าจะมีลูกได้
โอ้แต่งกันสามปี
สามปีครับผม
ค่ะ
แต่งปุ๊บแล้วกะจะมีเลยไหมฮะ
ตั้งใจอยากจะมี
อยากมีเลย
อ๋อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปล่อยตามธรรมชาติใช่ไหมครับประเด็น
ใช่
คนคนนี้ทำทำกิฟต์ค่ะ
อัน คนนี้ทำ
อ๋อทำกิฟต์อ่า
อ๋อกิฟเลยอ๋อ
ก็ตั้งใจเพราะว่าคือเหตุผลที่ทำเนี่ย
ยากไหมอ่ะ
ครับ
คือเราพยายามจะมีแต่ไม่มีแต่จริงๆก็
จ้ะ
ค่ะ
ปกติทั้งคู่นะครับเคยไป
ปกติทั้ง
ครับ
หาหมอดูแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ทำแต่มันไม่ติดสักที
แต่มันไม่ติดสักที นานไหมคะนานไหมกดที่ที่
ก็สองปีกว่าๆทั้งหมดนี้เจ็ดครั้งครับ
ทำคลิปไปครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ อ๋อทำไปแค่เจ็ดครั้ง
เจ็ดครั้ง
เจ็ดครั้ง
เจ็ดครั้งครับผม
เจ็ดค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับอือหืออย่างนี้ผมต้องขอนะฮะเขาเรียกว่าคารวะนะฮะด้วยชาเย็นหนึ่งจอกเลยนะครับว่า
มีความพยายามสูงส่งมาก
เจ็ดครั้งเนี่ยนะครับกี่ล้านครับผมถึงล้านไหมครับ
ประมาณสองล้านกว่าค่ะ สองล้านกว่าสามล้าน
นะคะ หนูมาเลื่อมทองมากเลยนะเนี่ย
แล้วมันหลุดด้วยอะไรอ่ะ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเอิญทำงานแบบตอนกลางคืนพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยแล้วเราแบบเดินทาง
อ๋อ
แล้วก็คุณหมอคือแนะนำว่า ต้องนอนแต่หัวค่ำเพื่อที่ให้ฮอร์โมนร่างกายผู้หญิงเนี่ยมันปกติ
ใช่
คือยังไงก็ต้องนอนเร็ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
อันนี้คือทำกิฟต์แบบที่เขาต้องฉีดเร่งไข่
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นสอง
เออจริงไหมอะช่วงฉีดฮอร์โมนเราจะอ้วนขึ้นอ่ะ
จริงค่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
อ้วนมากค่ะ
เออ
เอิญต้องพูดนะ
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าสามีบี้อ่ะบอกให้บี้ไปทำ
อ๋
ใช่ไหม
อยากมีลูกมาแล้วให้ไปทำพี่ก็บอกว่ามันเกิดผลกระทบเพราะพี่เป็นคนวุ่นวืออยู่แล้ว
อ
ครับ
และยิ่งถ้าพี่ไปทำพี่จะวุ่นวือมาก
เออ
เอิญพูดสิเอิญพูดพี่จะมันมันจะเปลี่ยนเป็นคนละคนไหมหรือว่าไง
จะ ก็ฉีดฮอร์โมนมันก็จะมีแบบว่า
อ้อนพี่อยากมีลูกแล้วอะทำยังไงอ่ะ
เออ
อารมณ์แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงบ้างค่ะ
เห็นไหมเพราะ
บ้างค่ะ
อ่า
พี่แล้วถ้าพี่ขึ้นลงอยู่แล้ว
แค่บ้างค่ะ
ถ้าพี่ขึ้นลงอยู่แล้วอะ
<laughs> อาจจะหนักขึ้น
ค่ะ
อ่า
อาจจะหนักยิ่งขึ้นอ่า
นี่คุณคุณเอเนี่ยเขาเขาจับคุณมัดเลยครับ
เออนางก็จะให้ไปทำอยู่ได้เราก็บอกว่าอย่าเลยมันต้องแบบเนาะ
ใช่
เอาเถอะค่ะ
ค่ะ
ชีวิตครั้งหนึ่งค่ะคุณคะ
อืม อืม
คุณ
ดีกว่าจะปล่อยเวลาให้มันเลิ่นเนิ่นนานไป
ถ้าลูกดิฉันเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
คุณพ่อไม่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ <laughs> กว่าจะทำได้
ถูกค่ะ
เขาน่ารัก
<laughs> แล้วกะ
กินไหมลูก
มากเลยดูดีนิ่งมากเลยอะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้คุณกะจะมีอีกสักคนไหมหรือว่าก็
เรียบร้อยฮะ
อ่า
จริงๆอยากมีสองคน
อ่า
สองคน คันคนที่สองก็จะจะใช้ตัวช่วยไหมหรือว่าก็คือจะปล่อยฟรีละ
แต่
น่ารักจังเลย
คุณหมอบอกว่าหลังจากที่คลอดคนนี้เนี่ยฮอร์โมนอาจจะกลับมาปกติก็คือให้ลองแบบว่าเป็นธรรมชาติไปก่อนสักปีถึงสองปีค่ะ
อ่า ใช่
เผื่อจะติดธรรมชาติ
ถ้ายังใช่
แล้วทั้งคู่วางอนาคตของ
ตัวน้อยยังไง
น้องนะคะยังไงบ้าง
อืม
อ๋อจริงๆก็อยากให้เขาแบบ
ค่ะ
เลือกเองค่ะเราก็เป็นพ่อเป็นแม่ก็หาสิ่งที่ดีที่สุดที่ที่เหมาะกับเขาให้
คือเรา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 สร้างโอกาสให้เขามากกว่า
จุดใหญ่
ใช่
ครับคือเราเปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้ในสิ่งต่างๆแล้วเขาให้เขาเลือก
ใช่
ค่ะ
เอง
ให้เลือกเอง
ใช่
อยากให้เข้าวงการบันเทิงไหมคะ
ถ้าเขาชอบก็ก็ก็ดีค่ะก็จะส่งเสริมค่ะ
อืม เอาละครับตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะฮะ
ตอบผลแล้วกันนะคะ
อะไรครับ
อ๋อ
ยังยังค่ะคุณใจเย็นนะคะ
มืดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวฮะอย่าอย่าอย่าเพิ่งกลับดีกว่าครับ
เนื้องานยังไม่ได้
ทำไมคะพี่เจี๊ยบ
อ๋อพระเอกบอกอย่าเพิ่งกลับนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวในเมืองกัน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมสนุกๆในเมือง
มีมีแปลกๆกว่านี้อีกมี
กิจกรรมสนุกสนุก
มี
แปลกๆ
อีก
ครับใหม่ล่าสุดของเมืองพัทยาเลยครับ
อีกใช่ไหม
โอเค
เออช้อน
โอ
ได้ได้
วางไหมคะช้อน
เคครับ
ไม่ว่า
นะขอบคุณนะเขามีเบรกแล้วกันนะฮะอยู่บนเนินเขานี้นะฮะบรรยากาศสวยงามมาก
อ่าโอเค อ่าถูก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 
สุดยอดขนมอร่อยอ่ะ
โอเคปะ
เอาเถอะเออไหนๆมาแล้ว
อ่า ไหนๆมาแล้วต้องรอฮะ